การฟาร์มเงินดีที่สุดจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Soul Land Blox 2 นะครับ และที่เห็นอยู่ตรงนี้คือปีกที่ดีที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังมีบวกอีกนะครับ คือปีกเนี้ยมันสุดๆแล้ว แล้วมันยังมีบวกอีกนะครับ ก็คือเห็นไหม ตอนนี้บวก0นะครับ ก็คือต้องไปล่าบวก10มาอีก แล้วก็อัปเกรดนะ มันถึงจะเพิ่มเป็น 110% เหมือนปีกแรกเนี่ยครับ เห็นปะผมตีบวกไปแล้วก็คือจะบวก1ตอนแรกนึกว่ามันจะกลายเป็นแบบ1บวก1กลายเป็น2ใช่ปะแต่ไม่ใช่นะก็คือมันจะเป็นบวกข้างหลังเพิ่มนะ แล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับ คุณฉลามนะ ที่มาช่วยตีบอลนะครับ 43M นะก็คือตีคนเดียวคือมันตีได้แหละ แต่ว่ามันช้านะครับก็ขอบคุณด้วยเนี่ยคนนี้นะครับที่อยู่ข้างๆเนี่ย แล้วปีกก็คือเท่อยู่นะเท่ใช้ได้เลยแล้วมีเอฟเฟกต์ด้วย ปีกมีเอฟเฟกต์นะครับมันจะมีอยู่2ปีกนะก็คือขั้นที่3ปีกนะครับขั้นที่8มันจะมีเอฟเฟกต์ขั้นที่8นะครับแล้วก็จะเป็นขั้นที่9เห็นปะมีเอฟเฟกต์แล้วก็จะเป็นขั้นที่10นะครับ เอฟเฟกต์สายฟ้าถือว่าเท่ดีนะครับเท่มาก เฮ้ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาบอกวิธีการฟาร์มเงินนะครับทั้งฟาร์มเงินทั้งฟาร์มเวลเลย ไปดูกันว่าเราจะฟาร์มแบบไหนนะครับเดี๋ยว ผมจะบอกให้ว่าอันเนี้ยเอาเป็น นี่คือ map หนึ่งนะครับคิดซะว่านี่คือ map หนึ่งนี่คือ map หนึ่งนะครับ อันนี้คือ map ที่หนึ่ง ซึ่งถ้าเราฆ่าบอสไปอ่ะเราจะได้ ดาบเลเวลหนึ่ง เนาะแต่ถ้าเราใส่ค้อนนะเราก็จะได้ค้อนเลเวลหนึ่งส่วนพอมาถึงตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะได้เป็นเลเวล2หรือ3วะไม่แน่ใจแต่มันจะบวกทีละ2นะครับ ถ้าสมมติด่านที่แล้วได้2ใช่ไหมด่านนี้ก็จะเป็น4นะครับซึ่ง map นี้เป็น map ที่3นะครับต่อไปก็ map ที่4จะเป็น map นี้ ซึ่งยังฟาร์มไม่ดีนะครับผมบอกไปก่อนว่ามันยังฟาร์มไม่ดี อันนี้5วะ ลืมแล้ว นี่ การฟาร์มเงินดีที่สุดจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน แมปเซลกับทังนะ แมปดราก้อนบอลนะครับคือแมปนี้เลยเป็นแมปที่ฟาร์มดีที่สุดซึ่งจุดฟาร์มตรงไหนใช่ไหมมันคือตรงนี้ ตรงนี้เลยเราจะได้ทั้งหมด6ตัวนะครับถ้าเราฟาร์มซึ่งถ้าโชคดีหน่อยไอ้พวกนี้เดินมาใกล้ก็จะได้8ตัวเลย จุดฟาร์มที่ดีนะก็คือตรงนี้มันจะมีเสาไฟไหมเราก็มายืนอยู่หน้าเสาไฟใช่ไหมถ้าใครยังไม่มี skill ที่6ใช่ไหมก็ใช้ skill ที่1ไปนะครับ แค่ skill เดียวก็พอแล้วเดี๋ยวมันจะโดนนะครับอันนี้อยู่ไกลไป มอนพวกนี้มันเดินได้ด้วยมันก็เลยโอกาส แบบยังไงอะคือมันจะบางทีมันเดินออกไปห่างเกินอะมันเลยไม่โดนนะครับ แต่ปกติมันก็จะโดนเห็นปะ เราถ้าสมมติเราทีเดียวไม่ตายใช่ไหมเราก็ skill 1แล้วก็ปล่อย skill 6ไป แต่ต้องรอมอนเกิดก่อนนะเกมนี้ต้องรอมอนเกิดแบบเต็มตัวนะมันถึงจะตายนะทีเดียว พอมัน spawn เสร็จไหมเราก็ปล่อย skill หนึ่งนะครับ อันเนี้ย bug นะครับอันเนี้ย bug คือมอนไม่ตายคือ bug ละ เดี๋ยวเอาใหม่เมื่อกี้มัน bug นะครับ โอเคพอมันเกิดครบ6ตัวใช่ไหมเราก็ปล่อย skill หนึ่งไป บางทีมันจะโดน ตัวนู้นหรือตัวนี้มันจะมี2ตัวที่บางทีมันจะไม่โดนนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็โดนแหละถ้าเราปล่อย skill ปล่อย skill 6มันก็จะโดนด้วย ไอ้นี้ bug หรือเปล่าเนี่ย ซึ่งเงินน่ะเราจะยังไม่ต้องไปสนใจนะครับปล่อยไปเลยคือเราจะได้เงินจาก3ตัวนี้เท่านั้น เนี่ยมันจะโดน6ตัวใช่ไหมครับแล้วเงินไอ้3ตัวเนี้ยมันก็จะเด้งเข้ามาถ้ามันอยู่ใกล้เรานะ ซึ่งเงินจะได้ประมาณ50ขึ้นไปนะครับ50ไม่ถึง100เพราะว่าเวลเราเยอะละ ถ้าสมมุติเวลเราน้อยใช่ป่ะเราก็จะได้150กว่านะครับแต่ว่าตอนนี้เวลเราเยอะแล้วเราก็เลยได้แค่ช่วงนี้ไม่ถึง100นะ พอเราฆ่ามอนได้สักพักหนึ่งแล้วอะพอมอนมันเริ่มเยอะเลยใช่ป่ะ เราก็ค่อยเดินไปเก็บฝั่งนี้นะครับ เราก็จะได้ไม้ป่ะ ซึ่งเหรียญนะมันดูเหมือนน้อยใช่ไหมแต่ว่าเหรียญนะคือถ้า monster ตายแล้วเหรียญมันอยู่ใกล้กันนะมันจะรวมกันนะครับ เหรียญมันจะรวมกันนะ skill 5อย่าไปใช้นะมันเสียเวลาและเราดูช่วง monster spawn นะครับ เราปล่อย skill ไปแล้วใช่ป่ะ skill ที่6นะครับพอ skill ที่6ใกล้ใช้ได้ใช่ไหมมันก็จะเกิดใหม่พอดีครับเนี่ยมันจะใช้ได้เรื่อยๆแต่ว่าแนะนำนะ skill 1ก็พอ แต่ถ้าเราใช้ skill เดียวไม่ตายนะครับเราก็ใช้2 skill เนี่ย skill 1กับ skill ที่6นะครับ แค่นี้เลยทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ เนี่ยทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจด้วยว่ามอนจะเกิดตอนไหนเราก็ใช้ไปเรื่อยๆเลย ปล่อยมอนได้เลยนะครับ เพราะว่าเราได้เงินจาก3ตัวนี้อยู่แล้วไง เห็นปะพอเงินตรงนู้นเยอะใช่ไหมเราก็ไปเก็บ เห็นปะมันก็ได้หลักพันเลย แค่นี้แหละ แมปนี้คือแมปที่ฟาร์มดีที่สุดแล้วนะครับไม่มีแบบไหนฟาร์มดีกว่านี้ละ แล้วมันจะมีอีกแบบหนึ่งที่ ไม่ถือว่าฟาร์มดีครับแต่ว่ามันเป็น map สุดท้าย ไปดูกัน มันมี map สุดท้ายทั้งหมดมันจะมีทั้งหมด10 map นะครับก็พอดีอะ10วงแหวนถูกไหม เนี่ยจะเป็น map นี้นะครับใช่ป่าวะ10หรือ9 map ไม่รู้ map เนี้ย monster อยู่ใกล้มากนะครับแต่ว่า มันก็ไม่เท่ากับยังไงอะมันไม่เท่ากับไอ้ map เมื่อกี้คือ map เมื่อกี้เรายังได้ เงินอยู่ใช่ป่ะเดี๋ยวดูนะ ทำไมมันถึงฟาร์มแบบนี้ไม่คุ้มนะมันคือแบบสุดท้ายนะ บอสไอ้ไม่ใช่บอสดิ monster เลือด 1M นะครับ คือ skill เดียวไม่ตายอยู่แล้ว2 skill ก็ไม่ตาย เห็นปะแล้วเงินที่สุ่มมามันก็จะสุ่มได้50ถึง150มันประมาณนี้แต่ว่ามอนมันตายยากนะครับ ฟาร์มเวลก็มีดีด้วยมอนไอ map เนี่ย ดังนั้นเราก็เลยไม่ควร มันเป็น map เดียวนะที่ monster อยู่ใกล้กันมากนะแต่มันไม่คุ้มครับ ดังนั้นไม่ค่อยแนะนำ ซึ่งหลังจากได้ปีกมาใช่ไหมมันทำให้การเล่นเกมเนี้ยง่ายขึ้นมากเลยครับ คือมันง่ายมากจริงๆบอสอะเราไม่ควรสู้ได้ด้วยเว้ย แต่พอเราได้ปีกมาใช่ป่ะ กลับกลายเป็นว่าเราสามารถสู้บอสได้เว้ยคือแบบชิลเลยอะบอสตัวเนี้ยกลายเป็นบอสกระจอกไปเลยอะคือแป๊บเดียวครับไม่ถึง5 นาทีก็ตายแล้วมั้งบอสตัวนี้ มันคือบอสด่านสุดท้ายนะครับกระจอกมากอะ บอกได้แค่นี้ skill รับไปแล้วไม่เป็นไรไม่ตายอยู่แล้ว จากสู้บอสเสร็จแล้วเราก็มาดูดเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องรอเวล100ก็ได้ พอเวล101เนี่ยเราค่อยกด rebirth ครับ ซึ่งวงแหวนเราเนี่ย แม่พันปี5วงละ ก็คือรีแค่1 2 3 4 4ครั้งเท่านั้น3ครั้งผมรีแค่3ครั้ง ผมก็จะวงแหวนเต็มละ ก็คือจะเป็น damage สุดท้ายละสูงสุดละเหลือแค่เราไปอัพดาบนะครับ เหลือแค่อัพดาบแค่นั้นพอเราอัพดาบเต็มก็คือจบ damage สูงสุดละ ตอนนี้ 41 ละเพิ่มปะเนี่ยไม่เพิ่มด้วย เอาจริงมันเป็นข้อเสียอยู่นะ เราต้องมาส่งตรงนี้ โหผมบอกเลยนะว่า เหมือนมันจะดีขึ้นแต่มันก็ไม่เชิงว่าดีนะ เพราะว่ามันตันตรงนี้แค่40คือปกติมันจะตันอยู่ตรงที่42เนาะถ้าสมมติเราอัพขึ้นมา1ขั้นแล้วมันจะต้องตัน42แต่ว่าอันเนี้ยยังตัน40อยู่ ถ้ากับว่าเราก็ต้อง โอ้โหใช้เยอะพอสมควรเลยเนี่ย ยิ่งกว่าแต่ก่อนอีกหรือเปล่าวะเนี่ยแต่ก่อนยังดูง่ายกว่านี้ครับ แต่ก่อนยังคิดว่าทำง่ายกว่านะพอผมมาเจออย่างนี้แล้วคือนึกว่ามันจะอัปเกรดขึ้นไปนะ ไม่อัปเกรดเว้ย ใช่ไหมแหละทำยากกว่าเดิมอีกนะ แต่ไม่เป็นไรน่าจะทำได้อยู่ไม่น่าจะมีปัญหานะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้หรือเปล่า นะ เดี๋ยว คลิปหน้าจะมาบอกว่าดาบกับค้อนอันไหนดีกว่ากันครับ จริงๆมันเห็นอยู่แล้วแหละว่าดาบกับค้อนอะไรมันดีกว่ากันครับเห็นอย่างชัดเจนเลยนะ ระหว่างดาบกับค้อน ผมบอกได้เลยว่าเราติดตามคลิปหน้าครับว่าอะไรดีกว่ากันเดี๋ยวทำให้ดู แบบเห็นภาพเลยแหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย